Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อยแล้วก็ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมบรรยากาศ ยามมื้อแลงกับเสียงนกเสียง นกน้อยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ละนกน้อยหลายหลาย จักเพิ่นมาแต่ไสมาอยู่กกต้นบักกอกนี่เนาะค่ะเบิ่งแหน่ละ บินย้อยยาย้อยยาไว้แม่นอยู่อั่น ปั๊มน้ำมันปอตอทอโลดเบิ่งแหน่ โอ้ยสะออนนกน้อยพี่น้อง เพิ่นมาอาศัยอยู่ต้นไม้ ช่วงนี้ บริเวณบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮา ก็มีต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่หลายเนาะค่ะ บ้านก็จะมีนกน้อยเพิ่นมาอาศัยอยู่ แบบสวยงามเลยพี่น้องแต่ว่าผิดเนี่ยแต่ว่ายามมื้อเช้ามา เพิ่นจะ มี อุจจาระเพิ่นขี้นกเนาะพี่น้องว่าไง เออมี เพิ่นก็จะหลายตัวพี่น้อง พูดนะ เบิ่งแหน่หนาหูหนาตาค่ะบ่พี่น้อง โอ้ยแต่สะอ่อนนก จะแม่นเพิ่นพากันมายาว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 อยู่นี่ หลายโพดหลายโพ นะคะ ต้นไม้ใหญ่ อยู่บริเวณ บ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาก็หลายต้นเนาะค่ะนกน้อยก็เริ่มมาอาศัย เริ่มมาอาศัยมาอยู่มาพักมาเช่าเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศบ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮายามมื้อแลง ลูกชายข่อยไปไสบุนี่ นายเตนายหิวจะไปไสบุนี่มื้อนี้บ่เห็น ดาวเลย นะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสาน้ำก็จะ พัฒนาการออกไปแปลนเอเติร์ดแล้วนะพี่น้อง เฮ็ดไปเป็นหม่องที่สถานที่ท่องเที่ยว บรรยากาศตอนเย็น ของบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮา ของทงไฮ่ทงนาเขียวขจีเนาะค่ะ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็คือสิคิดฮอดบ้านเฮา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ พาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาบ้านเฮายามมื้อแลงค่ะ บ้านอีสานถิ่นอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ตะเว็นกำลังพุ่มภู พอสิตกดิน พาชมบรรยากาศยามมื้อแลง สบายหูสบายตาเย็นหูเย็นตาค่ะ น่ะพี่น้อง ตะเว็นห้อมพุ่มภู กับทงหน้าเขาเขียวขจี เขา ในหน้าก็กำลังงามกัน นะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม สะออนแต่เสียงนกน้อยข่อยล่ะ พู้นน่ะ เบิ่งเพิ่นบินมาหา ฮังเพิ่นยามมื้อแลง เนาะค่ะ เบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ พู้นน่ะ แฮงค่ำมา แฮงแต่ว่ามาหลายกว่าเก่า บินชวนเจียนชวนเจียนอยู่พู้นล่ะพี่น้อง เต็มต้นบักกอกอยู่แล้วค่ะ เพิ่นก็จะมาอยู่นี่ทุกมื้อทุกมื้อ มาอยู่นี่ซุมื้อเอาโลดพู้นน่ะ ยบยับยบยับยบยับอยู่กับนกน้อย กับนกน้อยเนาะค่ะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะ โอ้ ลูกชายข่อยมาแล้วพุ่นพี่น้อง เหี่ยวมานี่เหี่ยว เหี่ยว เหี่ยวมานี่มา บลือบลือบลือ อะเต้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  อะเต้มาเต้เต้ เบิ้งเต้มาก่อนละบัดเบิ้ง เต้มาเด้อเต้ มาสน มาสนใจเลย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ ใบกำลัง ออกใบออกหยังกันอยู่เนาะค่ะ กำลังผลิตใบ พาชมบรรยากาศยามมื้อแลง จั่งใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ลูกชายข้อยกำลังมาจักหน่อยนี่สิได้ขี่รถไปหับเอาเด้บัดนายเต้ นายเต้สงสัยสิเข้าไปในบ้านป้าแจ๋วคือ เห็นแต่น้องเพิ่นนี่ เต้ไปไสหิว อาเต้ไปไสบะ หึ ไอเต้ไปไส ไอเต้ไปไส น่ะน่ะ น่ะน่ะ อืม ไอเต้ไปไสวะ ไปขึ้นรถไป ขึ้นรถไป ไปขึ้นรถ ขึ้นรถไป ไปก่อนเร็ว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  ขึ้นรถไปหาไอเต้ไป ไปขึ้นรถขึ้นรถ มา ขึ้นรถมา ขึ้นรถไปหาไอเต้ ไอเต้อยู่ในบ้าน ไปไปไปมา มามามา หิว กำลังอ้วนพี่น้อง คุณชายหิวข่อย คุณชายหิวข่อยกำลังอ้วน กำลังเป็นหมาขึ้นมาแล้ว ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ ชมตอนเย็นเย็น กับเสียงนก บรรยากาศเสียงนกน้อยเนาะคะพี่น้อง บรรยากาศเสียงนกน้อย โดนโดนแม่ต้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิป ให้เบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าต่าง ต่างทำงานทำหยังไปก็บ่ค่อยได้ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ เมฆก้อนคืองามแต่ถืกสีแดด ถืกสีแดดงามงามตัวนี้ สวยงาม สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะ แม่ต้อยก็จะมาอัปเดตยามว่างๆอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้แม่ต้อยนำในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า